6:28 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้อ่ะเพื่อปลุกท่านผู้ชมเดี๋ยวการเมืองค่อยๆไล่เรียงกันนะเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้แน่
ค่ะ
มาดูเหตุปะทะที่ผมไม่คาดคิดชีวิตนี้จะได้พบ การปะทะเดือดที่ บริเวณหน้าวัดมหาพฤฒารามวรวิหารบางรักนี่เองท่านผู้ชม แม่ค้า ถึงขนาดถอดรองเท้าตบหญิงห่มขาว และพระซึ่งทราบต่อมาว่าเป็นพระนอกสังกัดของวัดมหาพฤฒารามนะ เหตุก็เพราะถูกพระเดินชน อ่ะดูคลิปซึ่ง Social Hunter 2022 ลงก่อน ลุงป้าคู่หนึ่งปะทะคารมกับกลุ่มสงฆ์ โดยในคลิปแม่ชีคนหนึ่งนั่งกับพื้นอ้างว่าถูกทำร้ายจนข้อมือหักก่อนจะถูกป้าใช้รองเท้าฟาดที่หน้า นักเรียนกับพระมาช่วยกันห้ามแต่ลุงกับป้ายังปะทะคารมกันอย่างต่อเนื่องจนป้าเนี่ย
ไปคว้ามีดมาร่วมวงด้วยค่ะ
แม้สุดท้ายจะไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้ 5:15 นาทีของวันอังคารที่ผ่านมานี่เอง
บริเวณลานจอดรถทางเข้าวัด
เอ้า อย่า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  อย่าอย่าอย่าเอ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 า เอาอย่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 า อย่ามือหักแล้วเอามือหัก เอา โอ้โหมือหักโอ้ดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึงใจเย็น ใจเย็นเอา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 ไปถีบพระทำไมล่ะ เอา เอาอย่าอย่าอย่าพอแล้วพอแล้วเอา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 ไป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  โอ้โหโอ้ เฮ้ยตบหน้าทำไม ตบหน้าพระทำไมตบรองเท้าตบหน้าพระทำไม ฮะ ตบหน้าพระทำไม เลือดออกเลยเนี่ย โอ้โหโหโห ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็นใจเย็น ใครก็ทำอะไร ใจเย็นมือหักก็ไปหาหมอ เอามือหักแล้วโน่นเอามีดมาละเอามีดมาละ เอามีดมาแล้วมาเอามีดมาแล้วเอา ใจเย็นเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นโอ้โห สาธุสาธุเธอคุยกันได้ เรายังไม่เอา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  ไม่ได้หาเรื่องไม่ได้หาเรื่องใคร ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้เรียกไม่ได้เรียกไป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  เอามาเลยตำรวจ ได้ใจเย็นใจเย็นเย็นเย็นใจเย็น
ไม่ได้หรอกแบบนี้
ใจเย็นเย็นใจเย็น
เลวร้ายมาก
โอ้โห โอ้โห
ส่วนวงจรปิดในวัดครับ สองมุมมุมแรกดูเถอะดูภาพนี้ หน้ากุฏิเจ้าวาดจุดเกิดเหตุ ที่ตะลุมบอลในเวลาต่อมาเนี่ยเห็นว่าช่วง5 โมง คู่กรณีเข็นรถผ่านมาพอดีแล้วเลยไป ก่อนจะเห็นกาดกวักมือ กาดของพระเหรอ
ค่ะ กวักมือเรียกนี่ค่ะ
แล้วจากนั้นเดี๋ยวจะเห็นรถตู้ ของกลุ่มพระขับมา จอดหน้ากุฏิ และมีพระรูปหนึ่งจะเดินมาขึ้นรถ แล้วนี่ป้าถูกกวักมือก็เดินมาใช่ไหม พระเดินมาขึ้นรถชนป้าก่อน
เดินชน
แล้วจากนั้นก็ผลักกันแม่ชีก็เข้ามา พระก็เข้ามา นั่น ตาลุมบอลก็ระหว่างแม่ค้ากับแม่ชีอีกมุมหนึ่งก็เห็นอย่างนี้ นั่นพระก็เข้ามาผลักแม่ค้า อ้าว แม่ค้าก็ตบพระ นี่ ที่เห็นเสื้อเทานี่คือสามีของแม่ค้าถูกเรียกตามมา นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
นักข่าวได้คุยกับคุณป้านะคะก็คือคุณป้าแม่ค้าชื่อป้าวรรณาอายุ58ค่ะแกก็เล่าเหตุการณ์ว่าแกเข็นรถผ่านวัดจะกลับบ้านบ้านเนี่ยอยู่ท้ายวัด
อืม อืม อืม
ก็เห็นกลุ่มสงฆ์กับแม่ชีที่ไม่ได้สังกัดวัดนี้ยืนออกันอยู่ตรงหน้ากุฏิอดีตเจ้าอาวาส
อืม
ก็เข็นผ่านไปแล้วหันกลับไปดู
อืม
ว่าเขาทำอะไรกันปรากฏกลุ่มกาดซึ่งคุณป้าบอกแต่งกายก็ดูเหมือนจะเป็นตำรวจกวักมือเรียกและพูดประมาณว่ามองหน้าทำไมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
แล้ว แล้ว
ให้มาคุยกัน
ก็เลยจอดรถเข็นแล้วเดินเข้าไปหาแล้วอยู่ดีๆเธอบอกว่า
มีพระรูปหนึ่งเดินมาชนค่ะ
ก็อย่างที่เห็นในคลิป
ก็เลยตกใจเอ๊ะดิฉันก็เป็นผู้หญิงแล้วพระมาชนถูกเนื้อต้องตัวอย่างนี้ได้ยังไงเลยไม่พอใจผลักพระกลับไป
แล้ว
โทรเรียกให้แฟนของเธอซึ่งเป็นชายรูปร่างใหญ่ที่ใส่เสื้อกล้ามสีเทาเนี่ยค่ะให้มาช่วย
จากนั้นเธออ้างว่ามีแม่ชีคนหนึ่ง
แม่ชี ที่มากับกลุ่มพระมาตบเธอก่อนค่ะเธอก็เลยต้องตบกลับ
ก่อนจะตะลุมบอลกลิ้งไปกับพื้น เคราะห์ดีที่แฟนมาช่วยใช่ไหม ปะทะคารมกันเนี่ยน้องไบรท์
ก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยเธอบอกตอนนั้นคือโมโหมากค่ะส่วนคลิปที่เหมือนกับว่าเธอไปหยิบวัตถุอะไรบางอย่างจากรถเข็นคุณป้าบอกที่ถือจากรถเข็นนะมันคือท่อนไม้ ไม่ได้ถือมีดอย่างที่อีกฝั่งหนึ่งกล่าวอ้างแต่อย่างใดถือท่อนไม้มาเพื่อจะตีโทรศัพท์ที่หนึ่งในกลุ่มพระเนี่ยยืนถือเหมือนกับถ่ายคลิปคุณป้าอยู่ก็เลยโชว์ท่อนไม้ให้สื่อมวลชนดูด้วยเมื่อวานนี้นี่ท่อนไม้นี่ไม่ใช่มีด
โอ้โห ท่านผู้ชม คือถ้าย้อนไปมันต้องดูตอนเริ่ม
ค่ะ
ตอนที่เธอถูกกวักมือเรียกแล้วเดินมาใช่ไหม แล้วมีพระ ตอนที่รถตู้พระเดินมาชนจะไปขึ้นรถอ่ะนั่นแหละไอ้ตรงนั้นเนี่ย
ชน
แล้วก็แม่ชี นั่นเธอชนกับแม่ชีมา นั่นตบแม่ชี แม่ชีตบกลับ จากนั้น จากมือก็ไปรองเท้า
ค่ะ
หลังจากที่ลงไปตะลุมบอลกันแบบนี้ แล้วเอาฝั่งแม่ชีลงไปบอกมือหักมือหัก ทะลุขึ้นมาพระมาผลักแล้วรองเท้าถอดแล้วถอดรองเท้าแล้ว แล้วมา เอารองเท้าตบพระ เอาเธอบอกต่อไปด้วยว่า
กลุ่มพระกับแม่ชีกลุ่มนี้ไม่ได้สังกัดวัดมหาพฤฒารามนะคะแต่เป็นกลุ่มที่ลูกศิษย์คนสนิทของอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยพามาหาอดีตเจ้าอาวาสประจำมาในลักษณะของการปั่นป่วนอันนี้คุณป้าบอกนะตั้งแต่เดือนที่แล้วจนเป็นที่รำคาญเป็นที่ไม่พอใจกับชาวบ้านในพื้นที่หรอกจริงๆรักษาการเจ้าอาวาสวัดเคยออกคำสั่งห้ามแล้วห้ามพระกลุ่มนี้มาที่วัดตั้งแต่วันที่2 สิงหา
เธออ้างว่าก็ยังลักลอบความปฏิวัติต่อเนื่องหลังเกิดเหตุปะทะคารมก็ยังอยู่ที่วัดอยู่เลย อดีตเจ้าวาดที่ถูกปลดออกไปตั้งแต่ปีที่แล้วก็ยังจำพรรษาอยู่ที่วัด
เรากำลังเข็นรถเข้าบ้านปุ๊บแล้วเขามีพระก็หลายองค์แล้วก็แม่ชีทั้งพราหมณ์ อยู่หน้ากุฏิเขาแล้วเราก็มองเข็นรถไปแล้วเราก็มองเขาแล้วมีกาดคนนึงอ่ะบอกผู้ชายโบกมือเรียกมานี่เลยมาใกล้ๆเลยมาปุ๊บหนูก็เลยเดินไปถามเขาบอกว่าเมื่อกี้เรียกทำไม เลยอีกพักหนึ่งพระสมานอ่ะมันรอรถตู้มามันเดินมาถึงมันชนเรากระเด็นเลยทีนี้เราก็ผลักเลยผลักมันเสร็จปุ๊บอีแม่ชีพราหมณ์คนนึงบอกอ๋อทำพระเหรอมันก็มาตบเราข้างขวาทีนี้เราก็จิกหัวมันเลยตีกันตรงนั้นน่ะตีกันนัวเนียโดยไม่ได้การใช้อาวุธเลยไม่มีเหรอ
มันมีอยู่คลิปหนึ่ง
ไม่มีที่ไม่มีมีดค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะไม้นี่ค่ะไม่ใช่มีดค่ะ หนูจะตีโทรศัพท์มันชอบไลฟ์มันชอบไลฟ์แต่มันไลฟ์แต่ของของมันมันไม่ไลฟ์ตรงที่มันทำเรา นี่คือไม้อันนี้ค่ะนี่ไม้ไม่ใช่มีด
ขณะที่พระลูกวัดรูปหนึ่งของวัดมหาพฤฒารามให้ข้อมูลกับทีมข่าวไม่ประสงค์ออกนาม
วัดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้นะคะเพราะว่ากลุ่มพระกับแม่ชีที่ปรากฏในคลิปเป็นคนข้างนอกไม่ได้สังกัดวัดมหาพฤฒารามเพียงแต่มาพบอดีตเจ้าอาวาสที่กุฏิเป็นประจำแล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาวัดพยายามจัดการออกประกาศแล้วห้ามกลุ่มพระเหล่านี้เข้ามาที่วัดหลายครั้งแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะพระกลุ่มนี้มีกำลังคนมากพระรูปนี้บอกก็เลยเลือกไว้วิธีต่างคนต่างอยู่อะค่ะ
โอ้อ่ะเดี๋ยวเราตามดูกันต่อท่านผู้ชม ปกติต่างคนต่างอยู่ไม่ได้นะ การปกครองทางสงฆ์เนี่ย
ค่ะ